สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กรองสถานการณ์ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับวันนี้ก็ตรงกับฉบับวันที่ สิบสอง เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ให้หัวข้อว่าอย่างนี้ครับว่า สาม เดือนลุงตู่สังกัดรวมไทยสร้างชาติ กระแสรุ่งหรือร่วงแล้วตามด้วยเครื่องหมายคำถาม เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ นับถอยหลังสนามการเลือกตั้งเข้มข้นขึ้นทุกขณะนะครับขณะนี้เนี่ย เหลือเวลาอีกเพียงแค่เดือนเศษๆแค่นั้นเองที่แต่ละพรรคจะต้องลงพื้นที่เพื่อทำคะแนนกันก่อนจะถึงวันเข้าคูหา สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ พรรคการเมืองหน้าใหม่อย่างรวมไทยสร้างชาติซึ่งตอนนี้เป็นที่รู้จักกันว่าเป็นพรรคลุงตู่ พรรคนี้เพิ่งจะจดทะเบียนก่อตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับโดยมีพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคเป็นหัวหน้าพรรค และต่อมาครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ตัดสินใจสมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรค ตลอดชีพเมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในงานรวมใจรวมไทยสร้างชาติซึ่งจัดขึ้นงานแรกอย่างยิ่งใหญ่ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ การเติบโตของพรรคเนี่ยจะเรียกว่าเป็นก้าวกระโดดข้ามขั้นก็น่าจะได้ จากพรรคเล็กๆกลายเป็นพรรคหลักที่ทุกคนเนี่ยต้องจับตามองนับตั้งแต่พลเอกประยุทธ์ตัดสินใจเข้าไปร่วมงานนั่งในตำแหน่งประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์พรรคและก็เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอันดับที่หนึ่งของพรรครวมไทยสร้างชาติพร้อมกับทีมผู้บริหารชุดปัจจุบันซึ่งมีเขี้ยวเล็บกันพอสมควรเนี่ยนะครับ ทีมผู้บริหารเนี่ยก็ประกอบไปด้วยเอกนัฏพร้อมพันธ์เป็นเลขาธิการพรรค ขณะที่รองหัวหน้าพรรคมีทั้งวิทยาแก้วพลไดวิสุทธธรรมเพชรเกชาศักดิ์สมบูรณ์ดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรืองชื่นชอบคงอุดม ประกลมศักดิ์ชุนหวันเฮรัญญิกพรรคและก็นายเกรียงศักดิ์สุดลาภานายทะเบียนสมาชิกพรรค สำหรับกระแสของพรรครวมไทยสร้างชาติ กับพลเอกประยุทธ์ในช่วงเวลาสามเดือนกว่าๆที่เข้ามาร่วมงานกับพรรคเนี่ยนะครับ ต้องยอมรับ ว่าเกิดความเปลี่ยนแปลงต่างๆมากมายจนพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยกลายเป็นที่รู้จักในวงกว้าง แล้วก็มีการวิเคราะห์มีการประเมินจากหลายฝ่ายรวมไปถึงผลโพลสำรวจต่างๆทั้งต่อตัวของลุงตู่และก็พรรคที่ออกมาอย่างหลากหลายแง่มุม และถ้าหากว่าลองประมวลกระแสความนิยมของประชาชนและจากเสียงประเมินของแม่ทัพในแต่ละภาคของพรรครวมไทยสร้างชาติที่ย้ำให้ผู้สมัครทั้ง สี่ร้อย เขตทั่วประเทศทุกคนเนี่ยต้องทำหน้าที่เป็นเซลล์ เดินเคาะประตูบ้านสื่อสารนโยบายของพรรค สื่อสารจุดยืนแนวทางการทำงานของพรรค ต้องหาเสียงอย่างต่อเนื่องทุกวันเพื่อจะส่งผลให้เรตติ้งเนี่ยขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าแยกตามรายภาคในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยยังเป็นพื้นที่ที่พลเอกประยุทธ์มีกระแสดีที่สุดทั้งจากการลงพื้นที่ของผู้สมัครเอง แกนนำพรรคและก็ตัวของพลเอกประยุทธ์เองจากการลงพื้นที่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ พบว่าประชาชนเนี่ยให้การตอบรับเป็นอย่างดี และมีกลุ่มผู้สนับสนุนที่ยังอยากผลักดันให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัยหนึ่ง นอกจากนี้ครับแม่ทัพภาคใต้อย่างธนกรวังบุญคงชนะซึ่งเป็นประธานยุทธศาสตร์ภาคใต้ของพรรคเนี่ย ยังให้ความมั่นใจนะครับว่าการเลือกตั้งคราวนี้คะแนนนิยมในพื้นที่ภาคใต้จะดีขึ้นเรื่อยๆและจะได้มากกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และจะได้รับการเลือกตั้งมากกว่าเดิม ส่วนในภาคอีสานครับ ถึงแม้ว่ากระแสความนิยมลุงตู่จะมีเพิ่มขึ้นแต่ยังต้องเร่งทำพื้นที่ต่อนะครับเพื่อที่จะโกยคะแนนให้ประชาชนเลือกทั้งผู้สมัครในระบบเขตและก็ระบบพรรคอย่างเข้มข้น ซึ่งแม่ทัพภาคอีสานอย่างวิทยาแก้วพาราได ได้กำชับในช่วงเวลาที่เหลือจนถึงวันเลือกตั้งเนี่ยให้ผู้สมัครสสของพรรคเร่งนำนโยบายของพรรคที่ทำแล้วทำอยู่แล้วก็ทำต่อเอาไปขยายผลนะครับเพื่อสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนให้มากที่สุดโดยเฉพาะโครงการต่างๆที่เกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลลุงตู่และนำมาสู่การพัฒนาในด้านต่างๆขณะเดียวกันในภาคอีสานเนี่ยยังมีคะแนนเสียงจากกลุ่มเสื้อแดงบางส่วนนะครับที่หันมาร่วมอุดมการณ์กับพรรครวมไทยสร้างชาติเข้ามาเสริมอีกด้วยนะครับ สำหรับภาคเหนือซึ่งเป็นพื้นที่หินของพรรคที่จะต้องทะลุทะลวง โชว์ผลงานเรียกคะแนนเสียงจากประชาชนอย่างหนักเพราะว่าต้องสู้กับกระแสของพรรคเพื่อไทย แล้วก็กระแสครอบครัวชินวัตรที่หวังว่าจะแลนสไลด์แต่ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยพบว่ากระแสนิยมของพลเอกประยุทธ์มีมากขึ้นพอสมควรนะครับซึ่งเสหิหิมาลัยผิวพันธ์ผู้รับผิดชอบภาคเหนือได้เคยให้ความมั่นใจว่าจะได้สสตามที่ตั้งเป้าเอาไว้ไม่ต่ำกว่าเป้าอย่างแน่นอน สำหรับพื้นที่ของกรุงเทพมหานครมีสสทั้ง สามสิบสาม เขต ซึ่งประเดิมเปิดเวทีปราศัยไปแล้วนะครับเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนที่สวนเบญจกิติ ในพื้นที่กทมเนี่ยจะมีเอกนัฏพร้อมพันธ์นำทัพและก็ติวเข้มผู้สมัครสสทุกคนด้วยตนเอง ให้ลงพื้นที่ทุกวันนะครับไม่อนุญาตให้หยุดไม่อนุญาตให้ลาต้องเดินตั้งแต่เช้ายันค่ำแล้วก็มีอนุชาบุรพชัยศรีกับเกรียงยศสุดลาภาแกนนำพรรคในทีมกทมเนี่ยลงพื้นที่ไปด้วย เพื่อช่วยผู้สมัครหาเสียงด้วย ในพื้นที่กทมเนี่ยนะครับ พบว่าผลงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ในโครงการต่างๆที่ออกมาช่วยเหลือประชาชนเป็นที่ประจักษ์ แล้วก็ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีแล้วก็มีการการันตีจากแกนนำของพรรคด้วยนะครับว่าเท่าที่เดินลงพื้นที่ด้วยตนเองเนี่ยพบว่ากระแสลุงตู่มีเพิ่มมากขึ้นจริงๆเอาเป็นว่าในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนับตั้งแต่ลุงตู่เข้ามาอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติ แม้ว่าในแต่ละภาคแต่ละพื้นที่จะสามารถเก็บแต้มได้มากขึ้นก็จริง แม้ว่าชื่อพรรคจะเป็นที่ติดหูเพิ่มขึ้นก็จริง กระแสพลเอกประยุทธ์จะดีขึ้นก็จริงแต่รวมไทยสร้างชาติเนี่ยยังจะต้องเร่งตีปี๊บนโยบายต่างๆให้เป็นที่ประจักษ์ให้มากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับเพื่อสู้กับทุกกระแสแลนสไลด์ชิงชัยชนะในสนามเลือกตั้งครั้งนี้เอามาให้ได้ครับ